แค่หุ่นระดับ เอส อาร์ ก็เฟียวได้นะครับ ก็จริงๆตัว เอส อาร์ เนี่ยเป็นหุ่นที่เราปั้นได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ถือว่ามันพอเอาไปเล่นได้เลยแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหุ่น เอส อาร์ เนี่ยมันมีพลังมากแค่ไหนเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs G Generation Eternal นะครับ ก็โอ้โหแบบเล่นไปเล่นมาก็ไปเจออะไรสนุกๆเข้านะครับสำหรับการปั้นหุ่น เอส อาร์ นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับอขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็สามารถให้กำลังใจได้ด้วยการกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Two Noobs ของเราด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวหุ่น เอส อาร์ นะถามว่าเฮ้ยทำไมเราถึงปั้นหุ่น เอส อาร์ ขึ้นมาล่ะ แล้วแบบไอ้เจ้าตัวนี้มันจะใช้ได้จริงหรออะไร มันจะเปลืองทรัพยากรไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนละกันสำหรับเกม G G Generation Eternal นะครับมันก็จะมีหุ่นในหลายๆระดับใช่ไหม ยู อาร์ ก็หายากสุดต้องเปิดกาชาใช่ไหมระดับ S เอส อาร์ นะครับก็สามารถได้จากการฟาร์มการเปิดกาชาเหมือนกันส่วนหุ่น เอส อาร์ เนี่ยมันก็จะมีการ drop มาด้วยนะครับอ่าอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับผมก็คืออ่าเจ้าตัว อ่าเจ้าตัว Heavy Arm อ่าอย่างตัวนี้นะครับ อ่าเจ้าตัว Heavy Arm เนี่ยอันนี้เป็น Heavy Arm ระดับอ่า Custom แล้วนะครับระดับ Custom แล้วซึ่งก็คือถือว่าเป็น เอส อาร์ ของ Heavy Arm ในซีรีส์ที่สูงที่สุดแล้วนะครับนี่ก่อนอื่นเลย ถ้าเราจะบอกว่าตัวนี้มันใช้อ่ามันใช้ดีไม่ดีเก่งไม่เก่ง เราต้องเทียบกันที่ status กันก่อนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราลองมาเทียบ status กันนะครับอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นถ้าเราไปดูในเจ้าตัวที่เรียกว่าเป็นอ่า develop ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดู tree กันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่พลังของความแข็งแกร่งของมันก่อนแล้วกันนะครับ เราจะเห็นไหมครับว่าอ่าอย่างเช่นแบบอ่าเรามาดูกันที่แบบระดับเช่นกันดั้มเฉินหลงนะอ่ากันดั้มเฉินหลงใช่ไหมครับก่อนที่เป็น Ultron เอส เอส อาร์ อย่างเงี้ยความแข็งแกร่งมันต่างกันมากไหมนะครับ เราดูที่พลังอ่าเราดูที่ค่า C ซี พี ของมันเราอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันอาจจะต่างกันมากใช่ไหมครับอ่าแต่เราลองมาดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาดูข้อมูลพื้นฐานกันในตัว Gundam Dictionary กันว่าอ่าว่าจริงๆแล้วว่ามันต่างกันเยอะขนาดนั้นจริงไหมอ่าถ้าเราไปที่ base ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาดูที่ตรงแกลเลอรี่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าระหว่างอ่ากันดั้มเฉินหลงกับกันดั้มอัลทรอนที่เป็นร่างพัฒนาของมันเนี่ยนะครับความแตกต่างของมันในระดับ สาม ดาวอ่ากับการปลดล็อกเลเวลเต็มเนี่ยมันจะต่างกันเยอะไหมนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับอ่าน่าจะอันนี้เนาะ อ่า นี่นะครับอ่าเจอละเจอละเจอละอ่าเดี๋ยวเราลองลองมาดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ให้แบบเพื่อนๆแบบไอ้ช่วยช่วยกันต่อยอดด้วยนะอ่าอย่างเช่นเรามาดูที่กันดั้มอัลทรอนนะครับผมตัวอ่าตัวที่เป็น เอส เอส อาร์ นะอ่าอันนี้ต้อง craft มาเก็บชิ้นส่วนมาอย่างดุเดือดเลยนะครับ ถ้าเราทำตรงนี้เป็น Show Max Upgrade เห็นไหมครับ ซี พี จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ status เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราเอา stat มาดูกัน เอช พี เยอะอ่าตัวนี้ เอช พี Attack เยอะ Defense เยอะนะครับแหมค่อนข้างเยอะทีเดียวอ่าแล้วแต่ว่าความอ่าความสามารถในการลงพื้นที่ใช่ไหมความสามารถในการเดินอ่าจำนวนช่องเดินอะไรพวกพวกนี้ของ Ultron เนี่ยจะสังเกตได้ว่า move จะเป็น ห้า ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ อันนี้คืออัดเต็มที่เลเวลหนึ่งร้อยเลยนะครับอ่าพวกพลังโจมตีต่างๆอ่าพวกท่านะ ลองดูแบบว่าเป็น damage ไว้ก่อนนะครับ แรงสุด ห้าพันสี่ร้อย นะครับ อ้าว แล้วอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราขยับไปดูที่เฉินหลงกันดั้มบ้างล่ะ ที่เป็นตัวที่เราสามารถเก็บได้ได้ง่ายๆในฉากนะครับ อ่าดูนะครับ เราอัปเกรดแบบ max level ไปเลยนะครับ พลังต่อสู้ของ ซี พี เนี่ยอาจจะน้อยกว่าสักเล็กน้อย แต่ดูที่ เอช พี นะครับ Attack ต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับจำนวนก้าวเดินอาจจะน้อยกว่าใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าถ้าเรามาพูดถึงตัวท่าไม้ตายการโจมตีเห็นไหมฮะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าอ่าอาจจะอาจจะแบบว่าอ่อนหัดกว่าเจ้าตัว Ultron อ่าสักสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะฮะก็อันนี้ก็เป็น เอส อาร์ ที่แบบว่าแต่ว่าข้อดีของมันน่ะคือความหาง่ายและการ drop มาแล้วเราก็ drop ในฉากที่เป็นระดับ hard อะไรเงี้ยเราสามารถเอามาอัปเกรดต่อกันได้ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้เราลองมาดู heavy heavy arm กันบ้างนะครับอ่าซึ่ง เอส อาร์ เนี่ยนะอ่าเราจะมี heavy heavy arm นะอันนี้แบบว่าแบบระดับ R ระดับ R ประทะกับระดับ เอส อาร์ นะครับสองอันนะอ่าถ้าเรามาดูที่ที่ระดับ เอส อาร์ นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นสาย defense นะครับอ่าถ้าอัพเต็มนะครับพลังโจมตีอ่า ซี พี อยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าห้าสี่ นะครับ เอช พี ตามสายเลยนะครับ หนึ่งแสนกว่าเห็นไหม <laughs> อันนี้เป็น เอส อาร์ ที่ เอช พี เยอะมากใช่ไหมอ่าแล้วก็มีค่า defense ที่สูงเพราะว่าเป็นสาย defense ที่แบบเอ้ยทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ความสามารถในการยิงล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เนี่ยก็จะแบบเอ้ยยิงได้แบบแรงสุด ห้าพันสี่ร้อย สี่พันสองร้อย อะไรอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือต้องแบบว่าปลดเลเวลที่ หนึ่งร้อย แล้วด้วยนะ เราจะได้ stat นี้มาเลยเห็นไหมครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็น เอส อาร์ ที่เอ้ยมันก็มันก็แบบพอใช้ได้นะ มันก็แบบมันก็ปั้นง่ายแบบเอาตัวในที่ drop มาจากการ capture อย่างเงี้ยเออเอามาใส่แบบ สี่ ตัวก็ใช้งานได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือการปลด limit ที่เลเวลหนึ่งร้อยอะผมยังไม่เชียร์นะ ผมแบบให้ถึงแค่เลเวลเจ็ดสิบ ก่อนแล้วเอามาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ถามว่ามันใช้ช่วยอะไรได้ มันใช้ช่วยเราในการผ่าน Eternal Road ได้ด้วยนะ คือปั้นปั้นไม่ยากปั้นง่าย ใช้ทรัพยากรน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เล่นได้ค่อนข้างง่าย มีปุ่ม obtain นี่ด้วยเห็นไหมฮะว่าผ่านจากไหนบ้าง อ่า Gundam Wing Hard ใช่ไหมอ่า แล้วก็สามารถที่จะแบบเอ้ย craft ได้ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูที่ <laughs> Heavy Arm เอส อาร์ ตัวน้อยกันบ้างนะครับ นี่อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูนะ นี่นะครับเห็นไหมอัปเกรดเลเวลเต็มนะ โอ้แท้งเหมือนกันเลย เจ๋งเหมือนกันเลย โอ้โห พลังการโจมตีก็ถือว่าไม่แย่ นี่ก็คือเป็นระดับ R เท่านั้นเองนะครับ พลังก็คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้เวอร์ชันอัปเกรดน่าจะน่าจะแบบมีความเจ๋งกว่าระดับหนึ่ง ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าแบบเลือกอัพได้ใช่ไหม ก็เลือกอัพตัวที่มันเป็นอ่า ขั้นที่สูงกว่าจะดีกว่า ถ้าถ้า mobile suit ตัวตัวนั้นมันมีระดับให้ให้เราเลือกนะครับแบบอย่าง Heavy Arm อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบกลายเป็นแบบ Heavy Arm Custom อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้เป็น Heavy Heavy Arm Custom Heavy Arm Custom มี drop ในในระดับ Hard ของ Wing อยู่แล้ว ก็เก็บมาได้เลยนะครับ และไอ้ตัวพวกนี้แหละที่มันจะทำให้เราผ่าน Eternal Road ได้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัว Eternal Road อ่ะที่ผมเล่นนะเนี่ยฮะ ผมใช้ <laughs> ผมใช้ unit ระดับ เอส อาร์ เลยแหละในการผ่านแล้วก็แบบอัพง่ายๆนะครับอัพง่ายๆก็คือว่าแบบเอาไปใส่ตาม map ต่างๆนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของการ drop กันบ้างก็ก็ก็แล้วกันนะครับอ่ะอย่างเช่นอ่ะแผนที่ของอ่า Gundam Wing ใช่ไหมครับเนี่ยไอ้เจ้าตัว Hard สามที่เราทำในวิดีโอที่แล้วอ่ะมันก็มีการ drop พวก Heavy Arm พวกเฉินหลงกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วได้พวกนี้มาซ้ำๆเยอะๆก็ ก็ เอส อาร์ นอกจากที่เราจะเอามาแบบเอ้ยรวมร่างกันเป็นสามดาวไว้ผมผมไม่อยากจะแนะนำให้ให้เพื่อนๆทำเป็นสามดาวกันไว้หนึ่งอัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกินจากนั้นนะครับ ค่อยเอามาย่อยนะอ่าเนี่ย dismantle เราค่อยย่อยอะได้เก็บเก็บตังค์ได้เป็นการฟาร์มตังค์ก็ได้เห็นไหมฮะ มันจะมีเยอะเลย แต่ว่าอยากให้เราทำสามดาวไว้สักหนึ่งตัวก่อน แล้วก็อัพถึงแบบสักเลเวลเจ็ดสิบแบบมาใช้งานได้จริงนะครับ เนี่ยอันนี้ก็แบบว่าเอาไปขายได้นะเนี่ยย่อยขายได้ แต่ว่าแบบทำให้ให้ทำสามดาวไว้หนึ่งหนึ่งตัวเพื่อใช้งานนะครับ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูที่ Eternal Road กันบ้าง เดี๋ยวผมจะมีการต่อสู้ใน Eternal Road มันๆให้ดูกันด้วยนะ ผมใช้ <laughs> ผมทำสมาพันธ์ shuffle มาทั้งสมาพันธ์ที่เป็น เอส อาร์ เลย แล้วก็เอาไปสู้แบบโอ้โหคลุกฝุ่นมากแต่สนุก รับรองว่าสนุกและมันแน่นอนนะครับ อ่ะถ้าเรามาที่ตัวอ่า stage นะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเราลองมาดูกันนะครับ อย่างเช่นตัว Eternal Road เนี่ยผมผ่านเกือบผมผ่านเกือบเกือบจะครบแล้วนะครับก็ด้วยด้วยการเอาไอ้ unit เอส อาร์ เหล่านี้มาปั้นๆมาขยุกขยุยกันเอา เอส อาร์ ซ้ำๆที่แบบที่ยึดมาได้เนี่ยนะครับก็คือลงฉากแล้วก็แบบฟาร์มไปเรื่อยๆ ได้หุ่น เอส อาร์ อ่าแล้วก็เอาอันเนี้ยมาสู้ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยแบบ Eternal Road ปกติได้เกือบครบแล้วนะใช้ใช้หุ่น เอส อาร์ เนี่ยแหละนะครับอ่าตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างอ่าอย่างเช่นทีม Wing Gundam ใช่ไหมอ่าเนี่ยเราก็แบบเอ้ยเราก็เราก็ปั้น Heavy Arm เอส อาร์ มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแบบเอา Heavy Arm เอส อาร์ มาใช้เดี๋ยวเรามาดูพลังของ Heavy Heavy Arm เอส อาร์ กันนะครับว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงนะอ่า อันนี้แบบลองกับ Eternal Road เลยนะครับ แล้วก็ในวิดีโอที่เราจะพูดเกี่ยวกับด่านฟาร์มที่เป็นของซีรีส์ของ Wing Gundam ด้วยนะ เพราะว่า Wing Gundam มันก็จะแบบเออเราจะไม่มีหุ่น ยู อาร์ ไว้ใช้เนาะ มันก็แบบมีหาตัวแบกต้องใช้ตัว เอส เอส อาร์ เท่านั้น เนี่ยเดี๋ยวเราลองลองดูความสามารถของ Heavy Heavy Arm ระดับ เอส อาร์ ที่แบบว่า สาม ดาวเต็มนะครับ ผมก็อัพไปถึงเลเวลแบบให้มันแบบได้ สาม ดาว แล้วก็แบบพอใช้งานได้เห็นไหม นี่คือแบบยิงเล่นๆนะ ยิงเล่นๆ แล้วก็โอ้โหทำ damage ได้ขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าไม่แย่เลยนะ สำหรับเจ้าตัว Heavy Arm ยิงไกลด้วยนะครับนะแต่อันนี้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะ Heavy Arm นะ อันนี้เป็นการที่จะเอาให้เพื่อนๆมาให้ดูว่าจริงๆแล้วว่าไอ้เจ้าตัวหุ่นที่เป็น เอส อาร์ เนี่ย มันก็อัพได้ มันก็เก็บง่าย ฟาร์มง่าย แล้วก็ไม่เปลืองทรัพยากรดีด้วยนะครับอืมเอาไปลงด่านได้เห็นไหม ยิงพี่ฮีโร่ของเรา จุกเลยอะแถมโดนยิงกลับก็ไม่แย่ด้วยนะครับ เนี่ยแบบสบายเลยนะครับ เนี่ย Heavy Arm ก็ ชิลๆนะ เป็นตัวแบบเอ้ยคอยคอยบล็อกให้ทีมได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้าตัว Heavy Arm เนี่ยแบบมันช่วยทีมในฐานะของตัวป้องกันเนี่ยได้ดีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแบบพวก เอส เอส อาร์ A เปียนอะไรแบบนี้ที่ผมทำทำเล่นๆไป ในระหว่างทางนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะบล็อกได้ใช่ไหมกัน damage ได้ดีด้วยยิงได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตัว เอส อาร์ เราก็เราก็ปั้นได้ก็คือเราอาจจะไม่ต้องโฟกัสตัว เอส เอส อาร์ หมดอ่าแค่ เอส อาร์ ฟาร์มได้ยึดหุ่นมาได้อ่าเอาหุ่นซ้ำๆมาวางได้อย่างเงี้ยก็ก็แบบเล่นได้แล้วอะไรอย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่อันนี้กันบ้างนะครับ จบ turn ละปุ๊ชแน่โอเค ก็ อันนี้จะค่อนข้างจะง่ายดายเลยนะครับอ่าแบบ อ่าสะดวกสะดวกเลย เดี๋ยวเรามาดูอะไรมันๆกันบ้างนะครับ <laughs> ต้องต้องบอกว่าความสนุกเนี่ยมันเริ่มต่อจากนี้คือมันจะมีของ G Gundam ด้วย G Gundam ถ้าเราลงระดับ Hard เสร็จแล้วนะครับโอ้ยขอขออภัยนะครับอ่า G Gundam ถ้าเราลงระดับ Hard เสร็จแล้วอะเราสามารถอ่าเก็บสมาพันธ์ Shuffle ในด่าน Hard มาได้เลยด้วยนะอ่าแล้วเอาสมาพันธ์ Shuffle เนี่ยแหละมาสู้กัน <laughs> มาสู้กันอย่างดุเดือดเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงสมาพันธ์ Shuffle ตรงตรงนี้ก่อนกันแล้วกันว่าสู้กันดุเดือดขนาดไหนมาดูกันนะครับนี่นะฮะ
たとえ無茶でも
แต่ว่ามันจะแบบอาร์ เอ็น จี สักนิดนึงนะอันนี้นะครับแบบว่าสู้กันแบบคุกรุ่นแหละนะครับก็แบบต้องใช้จังหวะเรื่องของแบบไอ้การอ่า
ここを乗り切らないと。
จังหวะเรื่องของแบบอ่าการอ่าการหลบได้การอะไรได้ด้วยในระดับหนึ่ง <laughs> ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวให้ให้เพื่อนๆดูว่าไอ้เจ้าตัวสมาพันธ์ Shuffle ที่ผมใช้อ่ะมันแบบตัวแต่ละตัว status มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยนะฮะก็แบบเอ้ยได้ turn ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหแบบเล่นอยู่หลายรอบอยู่เหมือนเหมือนกันสำหรับของ G Gundam นะแต่มันก็แบบมันก็พอเล่นได้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูทีมด้วยนะ อันนี้คือแบบว่าเป็นตัว เอส อาร์ ที่ได้มาจากอันนี้ล้วนๆเลยนะ ได้มาจากอ่าเจ้าตัวด่านระดับ hard นะครับ สุดท้ายคือแบบว่า ได้ได้ครบทุกตัวอ่าในสมาพันธ์ Shuffle เนี่ยได้ครบมาสี่หุ่น ปั้นมันสี่ตัวมาลง แล้วก็ตัว เอส เอส อาร์ ใช้ที่ใช้เนี่ยมีแค่เจ้าตัว Shadow Gundam ตัวเดียวเลยนะครับนะหรือว่าของญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า Gundam Shubikel ใช่ไหมแต่แบบเวลาเล่นอันเนี้ยแบบว่าต้องโหตึงนิดนึงนะ ตึงระดับหนึ่งเลย <laughs> นะฮะสมาพันธ์ Shuffle ปะทะสมาพันธ์ Shuffle ในอดีตปะทะกับสมาพันธ์ Shuffle ณปัจจุบันนะฮะ เนี่ยแบบโดนต่อยทีจะตายแล้ว <laughs> รอแรงงอนแงนอยู่พอสมควรแต่ว่ามันปั้นง่ายไงอ่าพอด้วยความที่มันปั้นง่ายแล้วก็เก็บมันมาเล่นนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวให้ดูทีมกันนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็คือตัวที่เล่นจนจบด่านนะแบบตึงมากผมตึงมากว่าต้องนั่งคิดเออเอาตัวนี้มาบล็อกดีไหมเอาตัวนั้นมาบล็อกดีไหม <laughs> อันนี้แบบว่าเป็น Eternal Road ของ G Gundam มันจะค่อนข้างเดือดอยู่พอสมควรนะครับอ่าเข้าสู่ turn สุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ก็แบบเอ๊ะของเราเหลือเท่านี้แล้วเอาไงต่อดีนะ ตัวยานแม่เอาแค่ตัวที่แบบว่า heal ได้นะแบบเอาให้แบบว่าเติมเลือดได้พอละเท่านั้นเองไอ้เจ้าตัว Leader Skill ก็ไม่ได้ใช้หรอกประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัว Leader Skill ของ G Gundam จะเล่นง่ายกว่านี้ อันนี้แบบว่า heal อย่างเดียวนะครับ มาฮึบชูบิเกล Shadow Gundam ไปเลยปุ๊บ นี่ support หนึ่งสองนะฮะยิงตามเข้าไปอ่าโอเครอดตายไปหนึ่งตัวนะล้มเป็นโดมเป็นโดมิโน <laughs> จบ Eternal Road ด้วยอ่าด้วยตัว เอส อาร์ เท่านั้นนะครับ เนี่ยก็ ซัดเข้าไปคิวนะฮะซัดต่อยถล่มยักษ์ เฮ้ย ตายซะเถอะ <laughs> ดูนักบินแต่ละคนดิ <laughs> มันงอนแง่นมากเลยนะมันมันแบบมันงอนแง่นมากแต่ว่ามันก็แบบอ่ะมันปั้นง่ายไงเลยเอามาเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเล่นกับอ่าอะไรที่มันท้าทายมากขึ้นอ่าถามว่าเปลืองทรัพยากรไหมก็ใช้ชิปอ่าเราก็ปั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเราอ่าถ้าเราแบบเรามีจุดมุ่งหมายในการที่แบบว่าเราจะเก็บพวกหุ่นพวกอะไรอย่างนี้นะก็ ผมว่าก็มันก็อัพไว้ได้ไม่ไม่เสียหายหุ่นก็ได้ฟรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เอ่อนอกจากที่เราจะเอามาขายได้แล้วเนี่ยเราก็ปั้นมันเก็บเก็บไว้เป็นคอลเลกชันได้ด้วยนะครับก็ดีอยู่นะ เนี่ยปุ๊บอาจจะหมดละอันนี้ก็ คิดหนักครับไปยังไงดีนะอ่าโอเค อันนี้ตายอีกเอาทางนี้ก็ตายทางนู้นก็ตาย อ่า ยอมตายนะ สละชีพมาฉันยอมตายแล้วเดี๋ยวเอา Shadow Gundam มาปิดเกมนะครับ ปิดเกมประมาณนั้นเลยนะครับ เนี่ยก็ เดี๋ยวเราจะให้มาดูกันว่าไอ้ตัว เอส อาร์ ตัวไหนบ้างที่ผมปั้นมาแล้วว่ามันผ่านจากการฟาร์มมาแล้วใช่ไหมเนี่ย Shadow Gundam ก็ไล่เก็บเลยนะครับ ตอนจบนะ เฮ้ย ตายซะเถอะ <laughs> ใช้ชวาชด้วยอ่าจัดการเรียบร้อย แล้วก็ เดี๋ยวเราก็อีกทีหนึ่งเราก็จะใช้เนี่ยครับผมยิงออกมา ข้างนอกนะอ่าศัตรูอันนี้เห็นแบบว่าทางฝั่งของ อ่าเจ้าตัว ศัตรูเนี่ยกันดั้มแม็กสเตอร์เนี่ยมันก็ มันจะเข้าโหมด defense ละนะครับเนี่ยตุ้มตายเลยเรียบร้อย <laughs> กว่าจะผ่านโอ้โห นะฮะเรียบร้อยนะฮะผ่านไปแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอส อาร์ ตัวไหนบ้างที่ผมปั้นนะคือ เอส อาร์ หนึ่งอะไรเนี่ยมันปั้นง่ายมันประหยัดทรัพยากรแล้วแบบเรามี disc ทองอะไรเงี้ยเราก็แบบแปะๆไปได้นะอ่าก็เอ่อ เอส อาร์ ที่ผมปั้น สาม ดาวไปเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็จะมีแบบพวกตัวประหลาดประหลาด <laughs> ตัวประหลาดประหลาดอ่าอย่างเช่นอะไรบ้าง ที่ตัวที่ drop มาเราได้มาเนี่ย สมาพันธ์ Shuffle ก็อัพไปแล้วเนาะ ถ้าเรา rank เนี่ยตามนี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยกันดั้มอ่ากันดั้มฟาแลกนะอ่า อ่ามิคาเอลิสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแล้วก็ อ่าโดรีเบลดอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยคือแบบว่าทำให้เราแบบผ่านเจ้าตัว Eternal Road ของ Aerial ได้ ผมไม่มีแอร์ผมไม่มีไอ้เจ้าตัว Aerial ยู อาร์ ด้วย ใช้อันเนี้ยผ่านได้ได้ด้วยนะครับของ Eternal Road นะ นี่เดี๋ยวเรามาดูด่านกันนะ เนี่ยกองทัพนี่เลยนะครับ แล้วก็อัพเลเวลให้มันเต็มแล้วก็เอาไปลงก็ลงเอ้ยก็ลงง่ายดีนะ ลงไม่ยากเก็บก็ง่ายด้วยอะไรแบบนี้ไหนๆก็ฟาร์มแล้วนะครับ เนี่ยผมก็เนี่ยครับจบตรงนี้ไปแล้วอ่าอันนี้กองทัพของฝั่งแอเรียลนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ นักบินก็เอานักบินก็ปล่อยให้มันแบบคือเลเวลขึ้นตามฟาร์ม แต่ว่าไอ้เจ้าหุ่น ยู อาร์ พวกนี้ก็อัพเลเวล <laughs> ใส่ใส่ไปนะครับ Eternal Road ก็ง่ายขึ้นนะ ของ G Gundam เนี่ยตาเหลือกเลยนะฮะ เนี่ยของ G Gundam จะโหดหน่อยอ่าก็แบบตาเหลือกพอสมควร นี่ครับสมาพันธ์ Shuffle แล้ว <laughs> นี่เห็นไหมเป็นแบบเป็น เอส อาร์ level เจ็ดสิบ เต็มนักบินนะครับผม แต่ผมว่าของ G Gundam อ่ะมันมันยากกว่า อ่ามันยากกว่าของอ่าเจ้าตัว อ่า Gundam Aerial ระดับหนึ่งเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าพวกนี้ใช้ได้ปั้นเราใช้ได้เล่นได้นะครับเนี่ยอย่างเจ้าตัวเนี่ยโจ๊กเกอร์กันดั้มก็ยิงไกลนะอะไรอย่างเงี้ยก็มีการคัดมาหน่อยนึง skill level weapon ก็บางตัวก็ไม่ได้อัพเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าก็จบมาได้นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นทางหนึ่งที่แบบว่าผมไปเจอมาแล้วก็ลองเล่นดูก็สนุกดีนะครับ แล้วก็แบบเป็นการสะสมตัว mobile suit ไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะสำหรับคอนเทนต์ประหลาดๆอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย